ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้จริงหรือไม่เนี่ย ยังคงเป็นตำนานและเรื่องเล่าขานกันมาโดยตลอด แต่ว่า ผมยังมีข้อมูลอีกหลายมากทีเดียวครับ ที่จะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้รับทราบรับรู้ เชื่อหรือไม่ต้องตามเราไปดูครับ
ความกลัว นับว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดที่เราตั้งเป็นคำถามให้กับชีวิต เราเฝ้าเพียรพยายามจะทำลายมันให้ผ่านพ้นไปจากชีวิต ความกลัวมักก่อให้เกิดเรื่องราวแปลกๆ ก่อให้เกิดภาพมายาและปัญหานานับประการ เรากลุ่มนักเดินทาง กำลังค้นหาปริศนาแห่งความกลัว ปีศาจ วิญญาณที่เที่ยวหลอกหลอนนั่นก็หนีไม่พ้นเรื่องความกลัว มันเป็นจินตนาการหรือพันธนาการที่มนุษย์สร้างขึ้นกันแน่ สร้างขึ้นเพื่อหลอกลวงตนเองหรือผลประโยชน์ มันเป็นคำถามผู้คนพากันสงสัยว่าชีวิตนี้คืออะไร มิใยที่ศาสดาทั้งหลายจะช่วยกันค้นหาจนเป็นอรหันต์สร้างปัญญาต่อปัญหาให้กับผู้คนแล้ว แต่มนุษย์ก็ยังสงสัยเฝ้าไต่ถามเสมอมา จริงๆแล้วปัญญาต่างหากคือสิ่งที่สามารถตอบปัญหาได้ แต่มนุษย์เกิดมาสติปัญญาไม่เท่าเทียมกัน เรามิอาจกล่าวหาผู้ไม่รู้เหล่านั้นได้ เพราะปัญญาปัญหามนุษย์มันสลับซับซ้อน วันนี้เรากลุ่มนักเดินทางกำลังค้นหาความกลัวที่มันสิงอยู่ในใจ เป็นเพราะความกลัวเป็นต้นตอแห่งความหลอกลวงช่อฉน มันเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมทรามจริงหรือไม่
ทุ่งทวนนา
ธรรมชาติผู้คน
สันทาทานสาธุช
คือร่องรอยแห่งความสงน หรือความหวาดกลัว
น
อารมณ์นี้ไม่มีการงดเว้น
ทุกคนมาฟังธรรม
แม้เป็นเมืองที่เรืองรุ่งด้วยความเจริญแห่งเทคโนโลยี
เทศนาดอกวันนี
วัตถุ
้โศกกิเล
หรืออารยธรรม
จังเห็นนา
หรือชนบท ที่งามงดด้วยธรรมชาติ
บุญพามาจึงได้จวบจังว่าเจ้าแล้วคอย
ผู้คนที่ใสซื่อบริสุทธิ์ และใบหน้า
จึงมา
ที่ประดับด้วยความทุกข์ยาก
พอดอกความ
และบางครั้ง
หา น
เป็นความหวาดกลัว ไร้ที่พึ่งทางจิตใจ
ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพทานมาฟังเทศนาก่อน
ผู้คนต่างโหยหา และพากันค้นหาที่ยึดเหนี่ยว
บ่อาวนนำยังกะเวียกงานดอกการบ้านละ
แก้ไขปัญหาแห่งความหวาดกลัวนั้น ความเชื่อเรื่องพูดผีและวิญญาณ
หยุดจิตการมาเศร้า
ดูมันจะฝังตัวเองอยู่ทั่วทุกอนูแห่งพื้นที่
มาทำบุญบ่ว่าบุญ
ความจริงแล้ว
ตั้งจิตใจให้เป็นบุญคอยสดับลำเรื่องพระธรรมขอเทศนา
ความเชื่อเรื่องพูดผีปีศาจนี้มีมาแต่โบราณกาล นักปราชญ์ทางการปกครองเคยกล่าวไว้ว่า ความเชื่อเรื่องนี้ก็คือกติกาของสังคม
ดับปัจจัยแก่กาสิเกิดค่ามหาศาล
เช่นเชื่อว่าการตัดต้นไม้ทำลายป่าเป็นการผิดผี การล่วงละเมิดทางเพศกับสตรี
ผลของศีลของทา
ก็ต้องเสียผี
น
ทำพิธีเซ่นไหว้ขอสมาลาโทษ
ที่มามุนดอกคูณเติ
นั่นคือกติกาของสังคมในการปกครอง
มพลาให้เต็ม ตั้ง
แต่ก็เป็นการลบความหวาดกลัวไปจากหัวใจได้ชั่วคราวเท่านั้น
บารมีดอกกาแก่ สมเป็นพ่อเป็นแม่
ผีมีจริงหรือไม่นั้น คือปริศนาในหัวใจมนุษย์
พาลูกหลานพี่และน้องเขียน
วิทยาศาสตร์ก็มิอาจช่วยได้ มันพิสูจน์ไม่ได้แต่อธิบายได้
ของปองพระธรรม
จริงเท็จแค่ไหนไม่รู้ จนเกิดประโยคที่ว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
แสนประเสริฐเลิศลาม
และในบรรดา
ทำให้เก
พูดผีปีศาจิที่สร้างความหวาดกลัวไปทั้งดินแดนที่ราบิสูงของไทยก็คือปอบ
ดอานิสงส์ จ ตนงประสงค์บุญเสียเกิดผลดอกคนสวย
เรื่องนี้มีมานานแล้ว อย่างหนึ่งที่เล่า นอกจากทำให้เกิดความกลัวแล้ว ยังกล่าวว่าปอบสืบทอดกันมาทางสายเลือด และการสืบทอดทางเจตนารมณ์ของผู้คน ที่ศึกษาทางไสยเวท แล้วเกิดอาเพศไฟธาตุแตกตบะแตก ผู้คนเหล่านี้ก็คือปอบ และนี่คือกรณีหนึ่งของตำนานปอบ ตัวแทนแห่งความหวาดกลัว เคียดแค้น และชิงชัง หรือความหลอกลวง
เชื่อเรื่องผีปอบไหม
เชื่อค่ะ
เชื่อเหรอเคยเห็นเหรอถึงเชื่อ
จ้ะ เห็น
เออเห็นมันเป็นยังไงเป็นตัวไงผีปอบ
ก็เป็นไฟสว่างสว่างเขียวเขียวอ่ะ
โอ
ปั๊บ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 เลย
้ อืม
เวลาเข้าคนก็จะเข้าทันทีเลยจ้ะ
อ๋อ เป็นไฟสว่างเขียวๆมา
จ้ะ
เวลามาเข้าคนก็เข้าเลย
จ้ะ
พอเวลาเข้าคนนี่คนที่ถูกเข้านี่เป็นยังไง
ก็หมอเข้ามาดูเขารู้
โอ้หมอมาดูรู้เลยอืม
จ้ะ เวลาจะออกก็รู้
อืม
มันก็หายไปเลยเหมือนคนแกล้งไปเลยน้ำตา
โอ้ คุณลุงก็เชื่อเรื่องผีปอบเหรอ
เชื่อเรามันเข้าคนปุ๊บ
อุ้ย
มันจะแปลกเลยแปลก
เออ
คนไข้ธรรมดานะแต่มันจะมาแข็งแรงขึ้น
เออ เออ
คือว่าปอบมันเข้ามาปอบมันจะพูด
อืม
มันจะเก่งขึ้นมาเลย
ครับครับครับ
มันจะเก่งขึ้นมาเลย
แล้วคุณลุงล่ะครับเชื่อไหมครับเรื่องผีปอบ
เชื่อครับผม
โอ้
ครับครับเป็นเรื่องจริงครับ
เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
เคย
มีจริงๆ
อ๋อพิสูจน์ได้ไหมครับ
ก็อีตอนนี้ก็อยู่ในประเด็นที่ว่ามองเห็นเป็นเชื้อรากพื้นฐานของโบราณครับผม
อ๋อเป็นเชื้อรากพื้นฐานของโบราณด้วยโอ้
ครับผม ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเหลืออยู่เหรอครับ
มีอยู่ครับยังเหลืออยู่
ยังมีคนที่เป็นปอบจริงๆอ๋อมีคนที่เป็นหมอผีปราบปอบได้จริงๆโอ้
มีเป็นจริงๆครับ ปราบได้ครับปราบได้แต่ได้ชั่วคราวนะครับได้ชั่วคราว
โอ้ โอ้ แล้วคุณพี่ล่ะครับเชื่อไหมครับคุณพี่ไทยรักไทย
เชื่อครับ
อ๋อในยุคทักษิณเป็นนายกนี่นะ
ครับ
ยังเชื่อเรื่องปอบนะ
ครับเชื่อครับ
โอ้ แล้วในหมู่บ้านเรามีปอบไหมครับ
มีครับ